เปรียบเทียบลำโพง 2 ตัวในการเปรียบเทียบครั้งนี้พี่นำทั้ง 4 รุ่นในการเปรียบเทียบในปี 2004 นะครับผมวันนี้พี่จะมาขอพูดเรื่องราคาและก็รุ่นกันนะผมราคานี้คือเจ้า Tecno Pova 5 กับราคาที่พี่ซื้อมาเรท 4,000 ครับลำโพง 2 ตัวแบบ DTS นะผมตัวนี้นะครับลำโพง 1 ตัวอยู่ด้านบนครับ 2 ตัวด้านล่างครับลำโพงปรับ Equalizer ด้วยผมตัวนี้เนาะอันนี้คือเจ้าตัว Samsung Galaxy ตัว A55 5G ผมตัวนี้ลำโพง 2 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับผมมาดูว่าเจ้า Tecno Spark 20 Pro ลำโพงก็คือเป็นแบบตัว DTS ด้วยนะผมตัวนี้เนาะลำโพง 2 ตัวเหมือนกันครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างเหมือนกันนะครับผมตัวนี้คือเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note 13 ครับรุ่น Base Model นะผมตัวนี้คือลำโพงแบบคู่เหมือนกันแบบ Dolby Atmos นะครับผมตัวนี้เนาะอันนี้คือ Dolby Atmos อันนี้คือตัวที่เป็นแบบลำโพงแบบ DTS นะผมวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบอันนี้เด็ดราคา 5,000 กว่าบาท อันนี้ราคา 5,000 นะผมแล้วก็เฉลี่ยก็คือ 4,000 กว่าบาทก็มีบางคนกดได้ผมเดี๋ยวผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้ง 4 ตัวนี้ผมเพราะว่าหลายคนเฮ้ยถามมาว่าซื้อจากไหนครับพี่ซื้อมาจากร้านที่เป็น Official นะผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผมเผื่อหลายคนสนใจเนาะ ครับผมวันนี้ผมพี่จะมาเปรียบเทียบเสียงนะผมระหว่างเสียงตัวนี้ก่อนเลยนี่ครับพี่จะขอเปิดเพลงเดียวกันนะครับผมพี่จะขอเข้าไปตัว YouTube เลยครับผมเพื่อความแฟร์ในการเปิดเพลงเนาะนี่ครับเข้าไป YouTube แล้วไมค์ผมพี่ก็เอาวางไว้ตรงนี้นะผมเฉลี่ยด้านล่างของตัวเครื่องนะครับเพื่อความแฟร์นะครับผม ครับพี่ก็จะเปิดตัวลำโพงเพลงนี้นะครับผมซึ่งพี่จะทดสอบเพลงนะที่ผมก็คือเป็นเพลงแนว EDM นะครับ ครับมาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้ ครับอันนี้ก็พี่ก็จะขอเปิดตัว YouTube ให้มันเหมือนกันเลยครับผมในการค้างไว้เลย นี่ คือใช้เพลงเดียวกันนะครับผม เพื่อความแฟร์แล้วก็ตัวนี้ผมเจ้า TECNO Spark 20 Pro ครับ นี่ ก็เปิดตัวเลยพี่ก็ปรับเป็น default ของลำโพง 2 ตัวครับทุกอย่างพี่ปรับเป็นสูงสุดนะครับผมของเสียงหมดเลยมาดูผมเจ้าตัว นี่ ของเจ้า Redmi นะครับผม Note 13 นะครับ ก็เปิดเหมือนกัน ครับก็เชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi เหมือนกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพี่ผมขอเปิดของตัวเจ้าตัวเทคโนนะครับผม Tecno Pova 5 ก่อนนะ มาดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
เสียงเบสจะมีเสียงเบสที่ออกแบบแนวป้องๆครับ ไม่ถึงว่ากับเบสหนักมาก เป็นตัวที่ออกแบบแนวดำแหลมฟังแล้วก็รู้สึกสบายนะสำหรับพี่งบราคา 4,000 ถือว่าคุ้มครับ
I've been doing shit my way, or the highway.
คุ้มมาก ลำโพง
And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient.
สบายครับลำโพงตัวนี้หายห่วงครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นไงบ้างนะครับ
Anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
รู้สึกว่าตัวของ Samsung จะมีมิติเสียงออกมาได้อย่างกลมกล่อมครับ ก็แน่นอนครับผมราคาหลักหมื่น แต่เสียงพี่ว่าก็คุ้มในตัวของมันครับ แต่ตัว 4,000 ก็ถือว่าเสียงเบสทำงานได้อย่างดีนะครับผม มาดูว่าเจ้าตัวนะผมให้ดูอีกครั้ง
Go, go, go,
จะออกแนวนะผมเสียง
go, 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 go.
มาดูเจ้าตัว Tecno Spark 20 Pro นะครับ
Still go, even when you feel slow.
เสียงจะออกแหลมๆนิดนึงครับ เสียงเบสอาจจะไม่หนักมากนะครับ
You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And
ถือว่าเสียงที่ออกจะออกแนวแหลมๆครับ เสียงเบสก็มีบ้าง แต่เสียงก้องมันจากเสียงกังวานได้มากกว่าครับ แต่สำหรับพี่ราคาเลท 4,000 5,000 ก็ถือว่ารับได้ครับผมกับเสียงลำโพง 2 ตัวแถมเป็น DTS ด้วยนะครับ รู้ว่าผมเจ้าตัว Redmi Note 13 นะครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าเสียงลำโพงแบบ Dolby Atmos จะเป็นไงบ้างนะครับผม เปิดเลย
I'll be Moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with
เสียงจะไม่ได้ดังเหมือนกับเทคโนแต่เสียงมันจะมีมิติที่มากกว่าครับ เสียงเบสออกมาก็ไม่ได้ดีมากมายครับ แต่สำหรับพีถือว่าเสียงมีคุณภาพครับ เสียงเบสออกมาอย่างกลมกล่อม เสียงแหลมก็ออกมาอย่างทุ้มนุ่มนวลครับ ก็คุ้มครับกับราคาเรท 5,000 6,000 สำหรับเจ้าตัว Note 13 นะครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ทั้งสิ่งนี้ก็คือดีครับผม พีจะมีรุ่นน้องให้ดูด้วยก็คือรุ่นน้องเรทราคา 2,000 นะครับผมกว่าบาทกับตัวนี้ก็คือเจ้าตัวเทคโนนะผมตัวนี้ตัว Spark 20c กับตัวราคาเรทไม่เกิน 3,000 ครับ มาดูว่าเฮ้ยเสียงเป็นไงบ้างนะผมสำหรับการเปรียบเทียบผมพี่จะขอเปิดให้ดูเลย เข้า YouTube เหมือนกันนะผมตัวนี้เนาะนี่ครับ ครับเดี๋ยวพี่จะขอเข้าไปในตัว YouTube นะครับรอสักครู่นี่ครับ เพลงเหมือนกันเลยครับผม
Even when you feel low, you can
คือเสียงจะออก อารมณ์คล้ายๆตัว
still go.
20 Pro ครับเฮ้ยเสียงดีนะ ตัวนี้ ครับ ครับ
Even when you feel slow, you can still go.
นี่ครับ ตัวนี้
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle.
ถือว่าคุณภาพก็สำหรับพีนะพีรับได้ครับผมสำหรับทั้ง 5 ตัวนี้เลยครับผมวันนี้พีก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งมาให้นี่ครับ อันนี้ก็ราคาแบบ 2,000 กว่าบาทนะครับผมลำโพง 2 ตัวเป็น DTS เหมือนกันนะผมนี่แบบนี้ครับ
Hustle every single day.
เสียงกังวานดีนะครับ
I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I
แล้วตัวนี่ครับ Pova 5 ครับ
believe they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
ตัว A55 ครับผม
Go, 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 go.
เรื่องเสียงนี้ A55 ครับผม ราคาแพงกว่าเพื่อน เสียงนี้แน่นอนอยู่แล้วแหละ
In the driveway is a nice
แต่ความเสียงดังกังวานน่ะ ตัวนี้จะมีความเสียงดังครับผม เจ้าตัว Spark 20 Pro ครับ
range, 'cause I
ตัวนี้ก็จะมีเสียงที่มิติมากกว่าครับผม มากกว่าตัวอันนี้แหละ แต่เสียงอาจจะไม่ได้ดังมากมายครับ
the negativity, but I just slide right By that energy. Even
นี่ครับผมสำหรับการเปรียบเทียบเนาะเรื่องเสียงลำโพงครับมันก็มีความคุ้มค่าในของมันครับผมแต่ถ้าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มก็เจ้าตัวของเทคโนแล้วกันครับมันมีอะไรที่แบบ คุ้มในตัวของมันน่ะในการใช้งานครับผมตัวนี้เนาะซึ่งเป็นอะไรที่ work ครับสำหรับตัวนี้เนาะนี่ครับก็พี่ก็ใช้มาทั้งหมด5ตัวก็ถือว่าให้มาก็สบายหายห่วงครับแล้วก็ body ก็ถือว่ามีความแข็งแรงแน่นอนครับผมนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับก็ทั้ง4ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวขอปิดก่อน นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เอาตรงนะมันก็คุ้มในแบบของมันครับของทั้ง5ตัวนี้แหละที่พีมาเปรียบเทียบให้ดูเรื่องเสียงครับถือว่าคุณภาพสำหรับพีอะรับได้ครับผมมีความ ใช้งานได้ดีแล้วก็เสียงถือว่าคุ้มในราคาของมันครับพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อผมใต้คลิปนี้ให้นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ